เลย ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เราต้องเอาตัวรอดไปก่อน เดี๋ยวเขาว่ากัน ครับนี่ได้ยินเสียง กำลังเหล่งเสียงยิงกันที่สองช่องนะ เนาะได้ยินนะ ทหารยิง ระเบิดเนี่ย ออกเส้นนอกก็ ได้ยินเสียง อืมครับ คือได้อพยพ จากสิงคอนครับว่ายิงเงินที่ซ่องช่อง
เออส่วนอย่างบ้านเริ่มอ่ะ
มาถึงส่วนใหญ่มาเริ่มแล้ว
บอกแค่ ในหมู่บ้านก็หัวได้เลย
เออ ครับนี่ก็ได้อพยพเพราะว่า
เห็นบางฝ่ายยาก
ทหารมันน่าจะมาถึงเลย ซ่องช่องแล้วนะ
ครับ
นี่ชาวบ้านก็ต้องอพยพครับ
แต่ที่จริงมันจะกลัวเรื่องยิงมันเรียกซ้ำเลย
น่ะน่าโพซ้ำนิวเนี่ย พี ดี เอฟ แหละ ก็เลยว่าทางชาวบ้านก็เลยต้อง
อ่าทำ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 
ข้ามไปฝ่ายท้าครับ ทอง ข้ามสะพานธรรมชาติ
ความเป็นนี้ศัตรูก็มา
ครับท่านผม
ส่วนเยอะอย่างยิงว่า สามเลิก เออ
ไกลวะ
ร้อย
อยู่นี่ไกลวะ
นั่นนะผมบอกนะเลยว่าแค่ไปเอาไปถือไปจุดนี้
โอ้ใช่
เออมันอย่าย้อนมาไปถือแค่นี้เลยส่วนเยอะเนี่ย
น่ะ
ผมมาหมด เนี่ยออกไปทางนี้ไม่ตกของเรา นั้นตกง่ายอยู่ไม่หมดตกตีเราอยู่นี่ไปจองฮะ
อืม
แต่ย้อนย้อนมาติดนี้
เออนั่นเลยมันโยนข้างๆเนี่ย
มันมันจีพีเอสจับมันแหละ
โอ้ อ้าว อืม
เลยยังไงแหละ
<laughs> นี่ค้ามแล้ว
อู้ดังเลยเนาะ
ดังแรงแล้ว
กำลังกำลังตกถูกขึ้นกันอยู่
ใช่ นี่คืออพยพนะครับ
อืม นี่กำลังอพยพกันอยู่นั่น ที่กำลังแห่
เออ อพยพครับเดี๋ยวนี้
อืมอืม
เนาะยังได้ยินอยู่
ไปไปไป
ไปไป
ไปขึ้นดูที่ว่าโดนเนี่ย วิ่งพันดูโอเคฮะพวกเราพัดเอาลูกได้เลย
ขึ้นขึ้นเตียนเลย มามานี่ มา
นายนี่เอาไปเอง
เนย เนยอยู่เนาะมาชาไปทิ้งไหมแล้วไม่รู้ว่าเนยอะ
เอาไปแล้ว
เออ
โบใต้รูปเนี่ยมันตีเท่านั้น
ถ่ายเลย ถ่ายเลยผมมีรายงานเหรอ น่ะ นี่ต้องเดินทางต่อแล้ว สวัสดี <laughs> ครับนี้ เดินทาง สู่ทุ่งมะพร้าว ไป ไปนู้นเลยน้องเล่